สวย ไม่มีดาบไหมโอ้โหรู้สึกว่าจะมีไหมมีดาบด้วยติดป้าย stop ด้วย โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
คือแม่งโคตรสวยเลยทุกคน ไม่ warp มาคุยกันหน่อยโค เก็บการ์ด50ออกไหม โอ้โหออกดีออกดีแบบนี้แหละดีงามพระรามสอง ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับผมจากปกคลิปนะครับผมจะเอาตัวละครในส่วนของน้องมันวอนนะครับรักแห่งนิรันดร์นะครับผมมาบิวนะจี้ใหม่นั่นเองนะครับผมเนื่องจากนะครับผมในรอบนี้นะครับอีเวนจี้เนี่ยมันมีการขายของในส่วนของ ออฟ ขโมย marble นั่นเองนะครับผมนี่เลยจะเป็นออฟขโมย marble 50% นั่นเองนะครับผมซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเท่ากับเจ้าตัวพวก รถบัสโลกพระจันทร์นะครับผมตัวเนี้ยจะเท่ากับเปอร์เซ็นต์บัสรถบัสโลกพระจันทร์เลยนะก็ผมเลยมองว่าถ้าเราเอามา adapt กับจี้นะครับผมทำให้ประยุกต์เนี่ย การโจมตีของน้องมันวอนเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้นแบบโจมตีหนักขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับขโมยออฟ 50% นะครับผมแล้วก็จี้ในครั้งนี้นะครับผมที่ผมเลือกที่จะใช้เป็นในส่วนของออฟขโมย marble 50% เนี่ยผมเลือกที่จะใช้นี่เลยครับผมเป็นในส่วนของไมกุหลาบนั่นเองครับผม Evil Dark ไมกุหลาบนั่นเองเนาะมีในส่วนของบัตเทิล กันวิกแล้วก็ในส่วนของป้องกันใช้เอฟเฟกในส่วนของกุหลาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออฟใน HighLight เราวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงฉันครับผมมีโอกาส 50% ที่จะแย่งนะครับผม marble นะครับ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่สามารถโจมตีได้มี debuff ไปในตัวแล้วก็ถ้ามาออฟอันนี้ผมมองเลยว่าโคตรจะดีนะครับผมแต่ข้อเสียหลักๆของเซตนี้นะครับผมที่ผมใช้ปกติผมใช้เซตนี้ปัจจุบัน เป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียเซตนี้ก็จะเป็นในส่วนของเราจะบางยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะ 80% ยกเว้น2ครั้งเนี่ยก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีจี้นะครับผมที่ทดแทนเจ้าตัว ไมกุหลาบอันนี้ได้นะผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปคิดวิวอะไรก่อนนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับก็จะเอามาเล่นแบบสนุกๆกันนะครับผมมาดูกันว่าประสิทธิภาพของไมกุหลาบบวกเจ้าตัวขโมย 50% เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากคนละ1 Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ครับมาครับผมเกมแรกเราเจอกับโคนั่นเองนะครับผมเราอาจจะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีบัตรเชิญอะไรพวกนี้ใช่ไหมความจริงแหละถ้า เพื่อนๆมีออฟกันวิกอยู่แล้วอย่างผมตัวนี้มีออฟกันวิก70อ่ะเราสามารถเปลี่ยนเจ้าตัวไมกุหลาบเป็นบ้านต้องคำสาปก็ได้นะโอเคได้เป็นคนที่2นี้ค่อนข้างที่จะสวยงามพระราม2นะครับผมอีกเซตหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเล่นได้นะครับผมแต่ว่าออฟเนี่ยก็ต้องมีออฟขโมย marble ไอขโมยการ์ดดวงเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของไอตัว โดนเวทมนต์นะครับผมที่มีความสามารถหลุมดำกับคางคกอันนั้นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม ก็มาดูกันว่า เซตนี้นะเซตเบื้องต้นที่เราใช้ไมกุหลาบเนี่ยมันจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะครับผมวันนี้ผมเล่นในส่วนของ
สร้างแลนด์มาร์ค
โหมด ไอตัวโหมด อะไรนะไอ <laughs> โหมดใหม่ที่เก็บถ้วยกันนะครับผมนะจะได้แบบสนุกสนุกดูนะจะได้เจอตึงๆหน่อยนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้12มานะครับผมจากโคและโคเลือกที่จะ warp นะครับข้อเสียของเซตนี้นะครับผมจะไม่มีในส่วนของ เนราเทนนั่นเองนะครับเราสามารถเปลี่ยนเจ้าตัวจี้เนี้ยใบกุหลาบเป็นจี้ใหม่ก็ได้นะ ไอที่เป็นบอร์ดโล่นะครับผมอาจจะใช้เป็นบอร์ดโล่แล้วตรงนี้อาจจะใช้เป็นเนราเทศก็ได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตคิดบิวคิดเซตอะไรก่อนนะครับผมนะ อันนี้เขา ชนแน่นอนนะผมว่าโอเคเขาจะมายกหน้าอย่างหน้าหลังนะแต่ว่าเขาไม่รู้นะครับผมว่าความสามารถน้องมันวอนเนี่ย <laughs> มันทะลุได้นะ อ่ะเดินทะลุ
4
นี่เป็นไง
ตกพื้นที่พิเศษ
มาตรงนี้เลยปึ๊บ ตั้งโอเคไม่ออกใช่ไหม12หลังเลยแบบนี้
ตาฉันแล้ว
สวยงาม
12
เรายอม warp 1ครั้งนะครับผมเรายอมเสีย warp 1ครั้งนะครับ
ตก
อันนี้โล่เขาหมดไป1นะ มาตรงนี้ปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกใช่ไหม6แล้วกันอย่าเบิ้ลพอ
6
สวย ไม่ warp ครับ โจมตีเขาไปก่อนนะครับเก็บการร้อยก่อนครับ
ดวง ไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอเคสลายโล่เขาหมดทำติดตั้งป้าย stop ไว้ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหไม่ได้ทอยต่อว่ะ งานหยาบเลย เราต้องทอยหน้าหลังนะ แต่เขาเลือก warp ได้นะครับเพราะเราไม่มีในประเทศนะครับผม12มานะจากโค้นะครับผมอันนี้ warp แน่นอนดูทรงแล้ว สามหลังติดแน่นอนดูทรงแล้วเห็นไหมบอกแล้วสามหลังติดแล้วก็เชิญอีกาออก
สร้างแลนด์มาร์ค
step เดิมๆนะ step ที่ผมแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอจนชินนะทุกคนนะ12โหแม่นอยู่นะ warp อีก
12
warp แน่นอน ปึ๊บ โอเคพื้นที่ไฟดับสวยเชิญไม่ติดโอเค ถึงเขาใช้ความสามารถอีกานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค drop โอเคหมวกเราหมดแล้วอีกงอีกาอุ้ยมีความสามารถ drop ด้วยเหรอ ออฟ drop เหรอ อันนี้ไม่ใช่ออฟ drop อันไหน drop วะ อ๋อไอตัวที่ใหม่ drop โอเค warp แน่นอนช็อตนี้
ตก
แล้วก็เลือกอีกาแน่นอน เรามีโอกาสโดนขังคุกนะ โอเคพื้นที่ไฟดับอีกา
สร้างแลนด์มาร์ค
80% ออกไหมเอ้ยไปลืมไป 80% ไม่มี
การป้องกัน
โอเคใช้การร้อยนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแต่ว่าไม่ออกทอยไม่ออกแบบนี้2ก่อน โดนชนแน่นอนปึ้ง1รอบครับได้การ์ดดวงออกไหม
12
ขอ warp ได้ไหม
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
สร้าง landmark ว่ะ เบิ้ล2ไปก่อนครับ สวยงามพระราม2นะ
2
เราเลือกที่จะไม่ warp นะครับผมอันนี้โดน1รอบนะครับสำหรับเขานะเอามาสร้างไว้ตรงนี้นะครับหวังแปนปิดแปนต้องติดแปนต้องติดโอ้โหแปน 95% แล้วนะ โอ้โหไม่ติดนะครับสำหรับแปนนะ3ไป สวยเราไม่ warp นะครับ มาคุยกันหน่อย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มาตรงนี้ปุ๊บ
โปรดเลือกพื้น ที่
ดูด
เปิดพิธีสร้างแลนด์มาร์ค
ติด stop โอเคโดนไปหนึ่งรอบ อันนี้หมวกเขาหมดไหมโอเคสวย
เจ๋งอะ
โอ้โหไม่ติดกุหลาบนะได้ซื้อเมืองอีก โอ้โหเราไม่เชิญเราไม่เชิญเราไม่เชิญเบิ้ลสอง
ฉันแล้ว
สวยงามพระรามสองก็จะตีเขาสองครั้งได้นะเขาเชิญมาเก็บการ์ดออกเก็บการ์ด50ออกไหมออฟสวยออฟเก็บการ์ด50ออกแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงโดนมายาจันแน่นอนครับช็อตนี้ โอ้โหถือว่าทำมาคุ้มนะถือว่าทำมาคุ้ม แล้วก็เราจะตกมาพื้นที่ตัวเองนะครับผมมานี้ แล้วก็ติดตั้งไว้ตรงนี้
โปรดเลือกพื้นที่
ดูด สวยเชิญออกไหมเหมือนจะเชิญไม่ออกนะทุกคน โอ้เชิญออกโอเคแล้วโดนติดกุหลาบ เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของน้องมันวอนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคครับอันนี้เราเจอกับไนกี้นั่นเองนะ
มาดูกันว่าใครจะได้
ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมโอเคได้เล่นเป็นคนแรกนะมีไม้กุหลาบนะครับผมเป็น65ตัดนางฟ้านะครับการขโมยมาเบิ้ลมีกันขังคุกมีออกเกาะ เขาไม่มีเมืองคูณใช่ไหมเราโอเคเรา12หลังไปก่อนงั้น เราเสี่ยวไนกี้ปาดาบมากนะ
12
เราไม่มีเนรเทศด้วยไงประเด็นเขามีทอยหน้าหลังเราไม่มีเนรเทศไง นะไว้ตรงนี้ก่อน โอเคแจ่มแมวมาก
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เขามีทาสีไหม ไม่มีทาสีนะครับผม แต่ว่าโล่ไม่ชาร์จเมื่อกี้ถ้าโล่เราชาร์จนะมันจะดีมากเลยอะโล่เราไม่ชาร์จเลยอะโคตรซวยนะครับ
ตาฉันแล้ว
อันนี้ก็ไม่ชาร์จอีกแล้วนะโล่โอ้โหแถมทอยเน่าอีกนะครับผม โล่ไม่ชาร์จแถมทอยเน่าแล้วก็ไม่ได้ทอยต่อด้วยโอ้โหโคตรซวยทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
มีอะไรให้ซวยกว่านี้ไหม เลือกพื้นที่ อ่ะโอเคไฟดับสวยทำอะไรเราไม่ได้นะ โล่ไอ้นี้หมวกเราหมดนะครับผม โลนไปหนึ่งรอบนะ แต่พื้นที่ไฟดับแบบนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม12มานะไงเขาก็ไม่น่า warp นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ทอยหน้าหลังนะแล้วเขาก็น่าจะตกมาที่เดิมเพื่อหวังบัตรเชิญนะครับผมว่าบัตรเชิญน่าจะออกนะ
เสี่ยงดวง พื้นที่พิเศษ
ตรงนี้ ยังไง ยังไง เลือกฟังก์ชันพิเศษตกมาบัตรเชิญออกแน่นอน โอเคบัตรเชิญไม่ออกแต่ได้เลือก stop อันนี้บัตรเชิญน่าจะออก
Double 12
12 ตกแน่นอนตกไปยังพื้นที่ที่เดิมอ่ะหวังไฟดับอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
โอ้ อ๋อยกเหรอไม่ใช่แลนด์มาร์กนะ ยังโชคดียังโชคดีที่เขาเล่นพลาด เบิ้ล3รอบแบบนี้ได้โอเคได้
12
warp ได้ warp แบบนี้มาที่เดิมแล้วก็น่าจะเขาน่าจะเชิญผมนะแบบนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาน่าจะเชิญผม ดูทรงแล้วเชิญผมแน่นอน ปึ๊บโอเค ได้เชิญนะครับยกเลิกตัดไฟ ไปตรง stop โอ้โหแล้วโดนเชิญติดด้วย
ใช้การป้องกันนะ
วิดีนะเมืองไม่แพง แล้วก็ไม่ติดกุหลาบดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อย
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
12ก่อนงั้น โอเคนึกว่าจะไม่ออก
12
ไม่ได้ warp นะครับผมได้เก็บ
เสี่ยงดวง
โอ้โหแต่ว่าหมวกหมดว่ะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแล้ว โอ้โหโคตรซวย คือมันจะมีอะไรให้ซวยกว่านี้ไหมอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกก่อน โดน โอ้โหติดกุหลาบไม่ติดอีกมีป้องกันขโมยมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอีกนางฟ้าไม่ตัดด้วยเพราะไม่มีตัดนางฟ้าไหมอะ สีกัน
Double 4
สวย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ยังไง บาดาบ สวยจัด
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยจัดจัด มาแล้วมาแล้วกำลังเลือกพื้นที่มันไม่ warp มันต้องทอย โอเคเขาทอยพลาดดีเลยอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ว่าเสียว <laughs> เสียวมันได้บัตรเชิญอะหวังว่าเอฟเฟกต์ไฟดับออกนะ
พื้นที่พิเศษ
โอ้ take ว่ะ
ยอด
ไฟกุหลาบไม่ติดเพราะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่นะฮะ โอเคไฟดับออก สวยไม่มีดาบไหมโอ้โหรู้สึกว่าจะมีไหมมีดาบด้วยติดป้าย stop ด้วย โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
คือแม่งโคตรสวยเลยทุกคน เมื่อกี้เราไม่น่าทอยนั้นนะผมว่าจริงๆเราไม่น่าทอยโอเคเราโดนใช่ไหม
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่ใช่การ์ดโดนไหมโอเคโดนกุหลาบไม่ใช่ปัญหาแบบนี้
ไม่นะตาฉันแล้ว
เราเล่นมายาจันเลยงั้นนะ โอ้โห12ออก10
ตกพื้นที่พิเศษ
เราเล่นมายาจันเลยปุ๊บสวย ยังไงก็เกม ยังไงก็เกมเพื่อน
ยอดตาฉันแล้ว
โอเคสวยตี สวย โดนเรียบร้อย GG โดนกุหลาบแล้วไงสู้เลยละกัน ก็แค่นั้นแหละพี่ชาย โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับเกมนี้เจอกับเพลสโคนั่นเองนะน่าจะตึงพอสมควรเลยนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูกันว่าใครจะเล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคน
โอเคได้เป็นคนที่สองดี ดีงามดีเลิศดีเลิศประเสริฐสีดีที่สุด เขามีชาร์จโล่ มีเนรเทศใช่ไหมไม่มีระเบิดสี มีกุหลาบนะมีดรอปมีกุหลาบ มา
12
ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะช็อตแรก ปล่อยให้เขาเล่นไปนะครับผม โอเค10ด่าทอยพลาดแล้วแบบนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
ก็เซ็ตโจรนะ ยกไปยกพื้นที่ไหม ยกพื้นที่ไหมยกพื้นที่หรือกลับพื้นที่มาตรงนั้นใช่ไหม โอเคสวย12หลังไปดิเพื่อน โอ้โห12ออก10ไม่วาร์ปแล้วกันนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคแปนออกสวย ติดป้าย stop ไปตรงนี้ดูด
โปรดเลือกพื้นที่
โล่หมดหนึ่งแบบนี้เราเชิญได้สบายนะถ้าในส่วนของเจ้าตัว
ตาฉันแล้ว
ไอ้นี่ออกนี่ไงมายาจันกับไอ้ตัวทอยหน้าหลังออก
12
ไม่วาร์ปมาคุยกันหน่อยโคเก็บการ์ด50ออกไหม โอ้โหออกดีออกดีแบบนี้แหละดีงามพระรามสอง โอ้โหแม่ทำมาคุ้มเลยออฟนี้ สมแล้วนะที่เป็น
พื้นที่พิเศษ
ออฟสำหรับมันวอนนะครับผม
โปรดเลือกพื้นที่
มาครับเรา เชิญมาครับผมโอเคติดหมวกไหมทะลุหมวกไม่โอ้ไม่ทะลุหมวกนะครับโอเคเชิญมาก่อนนะครับผมโอเคแล้วติดกุหลาบไหมแบบนี้และเรียบร้อยครับเกมนี้เป็นชัยชนะของน้อง มันวอนแห่งรักนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวน้องมันวอนแห่งรักกับจี้ไม้กุหลาบที่มีในความสามารถในส่วนของออฟขโมยมาไอออฟขโมยการ์ดนะครับผม 50% ถือว่าเป็นออฟพื้นฐานนะครับผมสำหรับน้องมันวอนที่ต้องมีนะครับผมเราเอามาเล่นกับในส่วนของไม้กุหลาบเนี่ยที่จะมีติด debuff กุหลาบด้วยในตัวนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะแจ่มเลยทำให้มันวอนเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมแต่ว่าความบางเนี่ยก็จะบางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของเซตได้นั่นเองนะครับผมเราจะใช้เป็นในส่วนของนี้ครับผมเจ้าตัวบอร์ดโลซูเปอร์นะครับสามารถแทนได้นะแต่ต้องมีออฟขโมยการ์ดนะครับผมช่องนี้อาจจะเพิ่มความหนาได้นะครับผมแล้วก็อาจจะโจมตีได้มากนิดนึงนะครับผมจากการที่มีความสามารถ drop แล้วก็ใช้ความสามารถของการเชิญนั่นเองนะครับผมก็คือดูดหน้าหลังโอลิมปิกนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนเจ้าตัวไอ้เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์ชิลเป็นเกาะลอยฟ้าเนรเทศก็ได้นะครับผมสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอะไรในส่วนของ EVO นะผมอาจจะทำเป็น EVO นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนความสามารถนะครับผมก็คือใช้ความสามารถ2ออฟนะก็คือออฟเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็โอเคกับออฟนี้แล้วนะแล้วก็เราไปเอาออฟการ์ดดวงอีกอันเนี่ยก็จะดีงามพระราม2มากนะครับผมยังไงก็ จะลองนำมาปรับใช้ adapt ดูนะครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีเซตอะไรแนะนำอยากให้ลองเล่นนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมถ้ามีจี้ตามที่เพื่อนๆบอกเนี่ยก็จะเอามาลองเล่นดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ